มานะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับน้องบีมนะครับ ไม่ไม่มีการเตรียมอะไรกันทั้งสิ้น
มันไม่ได้ตั้งตัวเลย
หรือ อันนี้เราอยู่จตุจักรกันเนาะ อ่ะถ่ายรูปกันดีกว่า เพิ่งถึงด้วยเพิ่งถึงด้วย ไปเราไปเริ่มกันที่ตลาดปลาก่อนเนาะ ไปเราเดินเข้าไปทางนั้นทางนี้หน่อย ขอขอก่อนดีกว่าปะ พี่ครับ ขอยืนถ่ายรูปแถวนี้แป๊บนึงได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ ได้ พี่เขาใจดีนะ เออ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เออฮะหนึ่งสองสาม ครับแกล้ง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 ตักปลาแล้วไม่ต้องตักจริงอ่ะ เออฮะแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสาม ตรงนี้แหละ บิม สวยซ้ายหรือสวยขวา ซ้ายคือข้างนี้ อ่ะตรงนี้ได้ไหมขยับมานิดแบบว่า อืม อันนั้นแหละเอาที่ตักมาด้วย แกล้งๆก็พอ เออเออยองยองไว้ โอเคอย่างนั้นอ่ะ หนึ่งสองสาม เหมือนเรายืนดูยืนดูยืนชะโงกดูเงี้ยนึกออกไหม โอเคหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม แป๊บนึง อย่างนี้ได้ปะ แต่มันไม่ใช่ข้างสวยนะ เฮ้ยประมาณนี้ไหมครับเออเดี๋ยวนะฝั่งฝั่งนี้เดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งนี้ มันจะได้ไม่ข้างถ้าเอาหน้าไปใกล้ๆได้ปะ เออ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 ประมาณนี้ หนึ่งสองสาม เฮ้ยสวยสวยแป๊บนึงแป๊บนึง เออเออ หนึ่ง สองสาม อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยสวย หนึ่งสองสาม อืม เดี๋ยวบีมบีมหันหน้ามาหาพี่ก็ได้มองกล้องก็ได้เออ เออเออเออหนึ่งสองสาม อือฮึ ถ้าถ้าเราแบบตรงนี้ปะ พี่เขาอยู่ไหม พี่คือร้านเมื่อกี้ปะ อ๋อพี่คนเดียวกัน อ่ะ เออเออนั่งนั้นก็ได้ หนึ่งสองสาม อย่างนั้นหนึ่งสองสาม ดูปลาก็ได้ อ่าปลาข้างล่างใช่ใช่ หนึ่งสองสาม โอเคแต่รูปมันก็จะแบบ ออกจากมุมเดิมๆอยู่ เนี่ยบีมยืนอยู่ตรงอ่างนี่ หันหันหน้ามาเลยใช่ใช่ ขยับตรงอีกที
ตัวสีเทา
โอเค
ตัวสีเทาแล้วก็ครีบฟ้าชื่ออร่อย
โอเคหนึ่งสองสาม บีม นั่งยองๆตรงนั้นก็ได้หน้าตู้อ่ะใช่ใช่ นั่นแหละ เหมือนจะพิงแต่ไม่ต้องพิงนะ หนึ่งสองสาม อยากได้ข้างหลังตู้อ่ะแบบว่า
บิมไปยืนหลังตู้เหรอ
ใช่แบบถ่ายผ่าน กระจกอ่ะ จำร้านไม่ได้ แต่คือมาถ่ายแบบ สี่ห้ารอบแล้วทีเนี้ย
จริงเหรอ
เออเจ้าของร้านเขาก็ใจดีกันหมดเลย นี่แหละแบบทำท่ายืนดูได้ปะ ฝั่งนู้นก็ได้ ขอขออนุญาตถ่ายภาพได้ไหมครับขอบคุณมากครับ ผมยืมกระชอนถือได้ไหมครับอ้าวโอเคยืมยืม เอามาเอากระเป๋ามาให้พี่ก็ได้ เฮ้ยขอบคุณมากครับ รบกวนเขา เออแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องตักจริงๆนะหนึ่งสองสาม ทำทำท่าจะตักก็ได้แต่ไม่ต้องตักอะ อ่าฮะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวลองมองกล้องนี้หนึ่งสองสาม อืม ได้แหละพี่ครับถ้าขอถ่ายรูปแป๊บเดียวได้ไหมครับแบบสักสี่ห้ารูป ตรงแถวๆนี้แหละครับหน้าตู้
เอาตรงนู้นก่อนได้ไหมคะเปลี่ยนน้ำ
อ๋อได้ได้ได้ครับ ตรงนี้ได้ไหม ยืนเลย เออแล้วก็หันหน้ามาทางนี้ใช่ใช่อย่างนั้นเลย หนึ่งสองสามเดินได้ครับเดินได้เดินเดินได้เลยครับ ไม่ไม่เป็นไรเลยครับ โอเคหนึ่งสองสาม เอ้ยอยู่อยู่อย่างนั้นแหละอยู่อย่างนั้นแหละ ขอนิดนึง แบบเออเออ หนึ่ง สองสาม อีกทีหนึ่ง สวยสวยอย่างนั้นเลย แต่รอพี่รอพี่เขาจัดการให้เสร็จก่อนก็ได้ โอเค ตู้ตู้กลางใช่ ฮะน้องปลาไม่มาเลยวะทำไม อ่าฮะหนึ่งสองสามเฮ้ยสวยสวยบีมถ้ายกหัวขึ้นนิดนึง เออประมาณนี้ประมาณนี้แสงเข้าหน้าพอดีลงนิดเดียวนิดเดียวโอเค เราควรไปถ่ายตรงไหนมีแนะนำปะ
ไม่มี ไม่รู้ไม่เคยมาเหมือนกัน
ไปเรื่อยๆว่างั้นเถอะ ใช่หรอไม่เคยเข้ามาเคยดิ
เคยแต่ว่าไม่เคยแบบใช่
ไม่เคยมาถ่ายรูป นี่ไงสักหน่อยปะล่ะตู้แดงๆเนี่ย ไม่แค่กลางถนนก็ได้มันทางรถผ่านมาเนี่ยรถรถถ้าไปยืนพิงขวดๆนั่นแหละปะ เออเออ เออเอออารมณ์มาอารมณ์มา โอเคหนึ่งสองสาม โอเคก็จำได้ว่ามันมีอีกเส้นหนึ่งปะวะตรงเนี้ยข้างในเนี้ย ที่แบบ วินเทจวินเทจหน่อยอะใช่ปะวะลองเดินไปดูปะ โอ้ยตรงนี้ปะ เออพิงพิงเท่ๆหนึ่งสองสาม ขยับมึง โอเคหนึ่งสองสาม แล้วเราควรถ่ายอะไรกันวะยากซะด้วยสิ
เฮ้ยอันเนี้ยงงเลยอ่ะ
เออ โอ้แล้วเขา เข็นกระเป๋าจริงจังมากตรงนี้ไหมเหล็กๆนี้ไหม เออดีดีหนึ่งสองสามเผลอๆดีละ ไปอยู่ข้างหลังปะข้างหลังเหล็กอะ แล้วก็มือค้ำไว้เท้าไว้อะไรเงี้ย เออเอออย่างนั้นก็ได้สวยดี โอเคหนึ่งสองสามโอเค นั่นแหละพิงไว้เอ้ยเท่เลย หนึ่งสองสาม เออ อันนี้ก็เท่ว่ะ นั่งอยู่ข้างในใช่ปะแล้วก็โผล่หัวขึ้นมา ไม่ในถังเลย ในถังเลย <laughs> หลอก <laughs> แล้วจะเอาจริงด้วยนะ แถวนี้ไหมเออ อ่ะลองดูสิหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสาม อย่างนั้นหน้ามาได้อยู่ไหม ได้ เดี๋ยวนะ บิมไปตรงนั้น อ่ะพิงพิงนู้นเลยก็ได้ อิงไว้อิงไว้ใช่ใช่ใช่ครึ่งตัวครึ่งตัวหนึ่งสองเออเผื่อไว้เผื่อไว้ดี โอเคป่ะ แล้วเราก็กลับเข้ามาในจตุจักรอีกแล้ว เออเดี๋ยวขอมุมตรงๆก่อนตรงกลางก็ได้ อ่ะครึ่งตัวก่อนแล้วกัน หนึ่งสองสามสวย แล้วก็เดี๋ยวขอข้างๆพี่ถ่ายจากข้างๆ แป๊บหนึ่งถ้าบีมลองหันไปมองข้างนอกเลยก็ได้ หนึ่งสองสาม โอเค มีร้านหนังสือด้วยป่ะ เขาจะถ่ายรูปป่ะ เออ หนึ่งสองสามเอามาฝากพี่ป่ะ
นี่เหรอ
เออใช่
อะไรขาดนะคะขาด
ยืมยืม มันเยอะมันหลายรูปเออเออหนึ่งสองสาม นั่งไหม หนึ่งเออสวยสวยหนึ่งสองสาม ชี้ โอเคหนึ่งสองสาม ไป ดีหนึ่งสองสาม เดินได้ครับ เฮ้ยดีดีดี หนึ่งสองสาม ครึ่งตัวนะ เออเออสวย หนึ่งสองสาม ที่ใส่แว่นแล้วเขาเท่เลยว่ะ
ไม่ใส่ตั้งนาน
เออ
มันดูเต็มขึ้นมันดู
ใช่ไหม
มันโล่งเกินแบบตอนแรกก็คิดว่าใส่ นู่นนี่นั่นมาดีแต่เมื่อเช้าแบบ ทำงานนิดหน่อยก่อนมา
อ่ะอย่างนั้นอย่างนั้น หนึ่งสองสาม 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 เฮ้ยดีดีดี บันไดนี้ก็เท่ป่ะแต่มันเป็นสำนักงานเขาหรือเปล่า ถ้าเราไปยืนตรงอะไรเงี้ยเขาจะด่าเราวะไม่มั้งแค่นี้ เออ เฮ้ย ยืนแล้วหันหลังกลับไปแล้วบิดหน้ากลับมาแบบเมื่อกี้ก็สวย เออ แป๊บนึงโอเคหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะ โอเคถ้าบีมไปตรงบันไดอะ ประมาณขั้นที่สองที่สามประมาณนั้น โอเค โอเคนะพอ หนึ่งสองสามอีกทีหนึ่ง เขียวๆนี้ก็เท่ป่ะ เออยืน พิงตรงนั้นก็ได้ ใช่ใช่ใช่ หนึ่งสองสาม ขอกินน้ำลำไยขอซื้อน้ำลำไยหน่อยครับ เท่าไหร่เหรอครับ เอาสแกนได้ไหมฮะ พี่มีถุงไหม ขอหน่อย ที่จริงถ้ายังไม่กินนั่งอย่างนี้ก็เท่ดีนะเว้ยเนาะ แต่เรากินไปแล้วอ่ะ อืม เออประมาณนั้น โอเคหนึ่งสองสาม สวยละ โอเคหนึ่งสองสาม เป็นไง
เยี่ยม
เหนื่อยปะเหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เดินแบบรอบจตุจักรเลยเนาะ
ใช่เดินคุ้มอ่ะจะจากทุกซอกทุกมุม
ใช่ แต่ว่าเสียดายตลาดปลานิดนึงเพราะว่าบางร้านวันนี้เขาคนเยอะลูกค้าเยอะก็ ถ่ายไม่สะดวกเนาะ
ใช่
ได้ไว้รอบหน้ามาใหม่ บ๊ายบาย